ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูอีกแล้วเนาะอ่าวันนี้นะคะครูก็จะสอนเกี่ยวกับรูปแบบประโยคในภาษาอังกฤษนะคะ ที่ต่อจากของครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะอ่าโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้นะคะ เนื้อหาค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะสอนให้กระชับ แล้วก็ให้เข้าใจที่สุดนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่องประโยคความรวมหรือ compound compound sentence นะคะอ่าประโยคความรวมคืออะไร ก็คือประโยคที่มันเป็นกลุ่มคำใช่ไหมคะ ประกอบด้วยอะไรคะ มีภาคประธาน ภาคแสดง ภาคขยายนะคะ ที่มารวมๆกันนะคะอ่าให้เป็นประโยคนั่นเองนะคะอ่าเราไปดูกันว่าประโยคเนี่ย ประโยคนะคะ เขาบอกว่าประโยคพื้นฐานนะคะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอขอตั้งอันนี้แป๊บนึงโอเค ประโยคพื้นฐานนะคะ ในภาษาอังกฤษมีอยู่ สี่ ชนิดอ่าสี่ชนิดคือ สอนไปเลยนะคะหนึ่งอ่าส่วนที่หนึ่งคือประโยคความเดียวอ่าประโยคความเดียวนะคะ คือ simple sentence หน้าสองแล้วนะ simple sentence นะคะ ก็คือประโยคที่แสดงข้อความหรืออคือแบบว่าข้อความที่ไม่กำกวมนะคะ ซึ่งมีใจความเนี่ย เป็นความที่ไม่กำกวม สามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ ประกอบไปด้วยประธานนะคะ แล้วก็ภาคแสดงเลยอ่าอ่ะมันเป็นยังไง มาดูกัน อันแรก he is a boy he is boy he is boy นะคะ he is a boy นั่นเอง แปลว่าอะไรคะ เขาเป็นเด็กผู้ชาย คือเราเข้าใจได้เลยว่า อ๋อ เขาเป็นเด็กผู้ชายไง ภาคประธานคืออะไรคะ he นะคะ คือเขา ภาคแสดงคือ a boy คือผู้ชายไง เขาก็จะบอกว่าอะไรคะ คือมันเป็นการขยายเนาะ เป็นการขยายคำว่า ไอ้ a boy นะ มันมาขยาย he นะคะ หรือคำนี้เลยง่ายๆ bird fly อ่ะอ่ะนักศึกษาว่าประโยคนี้จบยังคะ birds fly นกบิน นกบิน ก็คือจบไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราฟังแล้วเข้าใจเลยว่า อ๋อ birds fly นกบิน หรือเป็น I run แปลว่า ฉันวิ่ง อ้าว ฉันวิ่งไง ก็รู้แล้วฉันวิ่ง อ่า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือประโยคความเดียว คือเข้าใจง่ายๆเลย หรือเราจะขยายต่อก็ได้ว่า I sit on a chair I sit on a chair แปลว่า ฉันเนี่ยนั่ง ฉันนั่งอ่ะ เข้าใจแล้วนะ เนี่ย I sit ฉันนั่ง แต่จะบอกขยายต่อก็ได้ on a chair นะคะ ก็คือเนี่ยมาขยายต่ออีกก็ได้ ฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้ อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเหมือนตัวนี้ สุดา walks to school จริงๆ สุดา walks เนี่ย ก็รู้แล้วว่า สุดาเดินใช่ไหมคะ แต่เพื่อจะขยายไง ว่า อ๋อ ฉันอยากจะบอกไง ว่าฉันจะเดินไปไหน ก็เลยต้องบอกว่า to school สุดา walks to school สุดาเดินไปโรงเรียนใช่ไหมคะ อ่ะ โอเคเนาะ ประโยคความเดียวคือเข้าใจง่าย โอเค ไปแล้วนะ สอง อ่า compound sentence นะคะ ตัวที่สองแล้ว คือประโยคที่เชื่อมต้นด้วยบุพบท โห มีอะไรบ้าง มี and or but so still yet โห etc คืออื่นๆนะคะ อื่นๆ อันนี้แปลว่าอื่นๆเนาะ อื่นๆ เยอะแยะมากมาย เรามาดูคำเชื่อมที่เขาให้มา ยกตัวอย่าง อ่ะ ยกตัวอย่างเนาะ สมมุติว่า คือเราไม่รู้เลยคำเชื่อม คือฉันจะใช้แบบเนี้ย เราก็จะใช้ว่า Suda can speak English สุดาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ สุดา can speak French สุดาพูดภาษาฝรั่งเศสได้ โอ้โห ยาวมากแม่ นับดู สุดา สุดา อ่ะหนึ่ง can speak English สี่ สุดา can speak French โห เป็นแปดคำใช่ไหมคะ เขาก็เลยจะยุบมา ก็คือเป็นการใช้คำบุพบทนั่นเองนะคะ ที่มีพวกนี้แหละ อ่า มาช่วย ใช้ยังไง เขาก็จะนำตัวที่เป็นประธาน แล้วก็ตัวที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็น เป็นคำที่มาขยายนะคะ เป็น modal verb เนาะ อันนี้ก็จะยากไปอีก งงอีก modal verb คืออะไรเนาะ อ่าง่ายๆแล้วกัน ให้สังเกตอย่างนี้นะคะ อ่า เขาจะเอาแค่คำตรงนี้ ถ้าเหมือนคณิตศาสตร์เนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคือเหมือนตัวคณิตศาสตร์ที่มันเป็นเลข ที่มันเท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลือกมาหนึ่งตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ คล้ายๆประมาณนั้นนะคะ ครูก็จำไม่ได้เนาะ อ่า เขาก็จะเลือกมาก็คือเป็น แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เป็น สุดา can speak ใช่ไหมคะ เห็นไหม สองตัวนี้เหมือนกันนับเป็นหนึ่งนะคะอ่ะทำให้คล้ายคณิตศาสตร์เนาะ สุดา can speak English ใช่ไหมคะ นี่เขาเรียกมาเขียนตรงนี้อ่า English เห็นไหม can speak English ก็คือหนึ่งวิชาหนึ่งวิชาหนึ่งวิชาคือ English ใช่ไหมคะ เขาก็เลยเอาคำว่า and นะคะมาเป็นตัวเชื่อม French นะคะ ก็เลยเป็นว่า Suda can speak English and French สุดาพูดภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสได้นะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูคำว่า but but ถือ but นะคะ ไม่ใช่ bus นะคะ ที่แปลว่ารถบัสเนาะ มองเห็นเปล่า อ่ะ but นะคะ อ่า ข้อนี้ Mali นะคะ Mari doesn't อ่า Mali does not study French อ่า นี่คือหนึ่งประโยค ประโยคที่สอง Mali can speak French Mali can speak French อันแรกบอกว่า Mali does not study French ก็คือมาลีพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อ่ะพูดภาษาฝรั่ง คือไม่ คือเขาเขาไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมานั่นเอง แต่เป็นไงคะ Marie can speak French ก็คือไม่ได้เรียนนะ แต่พูดได้อ่ะทีนี้เขาจะมารวมคำอ่ะมารวมประโยคกัน เป็นคำ เป็นว่า Marie นะคะ Marie doesn't not study French เห็นไหมคะ เขาก็เอาตัวเนี้ย เอาไอ้ตัวเดิมตัวนี้มาเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็เติมคำเชื่อมคำว่า แล้วก็เติมคำเชื่อมคำว่าอะไรคะ คำว่า but ใช่ไหมคะ but she can speak it อ่า แต่หล่อนพูดได้นะ พูดอะไรได้อะทำไมต้องใช้ it อะ ก็คือคำว่า it ตัวนี้นะคะ มันแทนไอ้คำนี้แหละค่ะ แทนคำว่า French นี่แหละ แต่คือมันทำให้มันกระชับไงคะ เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ ทำให้คำมันกระชับเข้ามาอีกนะคะ อ่า ทีนี้หนูมาสังเกตนะ but นะคะ ข้างหลังเนี่ย ถ้าเรามีคำที่มันมาเป็นอย่างนี้กันเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะขัดแย้งกันนะคะ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ มาดูประโยค ประโยคไอ้ตัวนี้เนาะ ประโยคมารี มารี doesn't doesn't study French ก็คือมารีพูด อ่า มารีไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมา ตัวเนี้ยถ้าเปรียบบวกกับลบ ตัวนี้ต้องเป็นลบใช่ไหมคะ เพราะเป็นปฏิเสธใช่ไหม เหมือนที่ครูเคยสอนไปจากคลิปที่แล้ว อ่า ถ้าเป็นตัวนี้เป็นลบ อ่ะแปลว่าตัวข้างหลังจะต้องเป็นบวกถูกไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ She can speak it อ่าแต่หล่อนพูดได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือข้อต่อมา he is he is strong he is strong เขาเป็นคนที่แข็งแรง เขาเป็นคนแข็งแรง ต่อมานะตัวนี้เขาบอกว่า he is strong เขาเป็นคนแข็งแข็งแรงนะ อ่าแล้วไงต่อ แล้วไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า he is strong เขาเป็นคนแข็งแรงนะ แล้วเขาก็เป็น he is silly he is silly แปลว่าเขาเป็นคนโง่นะอ้าวเป็นทั้งคนแข็งแรง เป็นทั้งคนโง่ แปลว่ามีทั้งบวกแล้วก็ลบ แปลว่าเนี่ยเรามาดูอีก เขาต้องใช้คำว่าอะไรคะ เขาเป็นคนแข็งแรง แต่เขาเป็นคนโง่นะคะ เหมือนเราเป็นคนขยัน แต่เราก็อ่าเราเป็นคนดีนะ แต่เราขี้เกียจนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเราก็มาดู การแต่งประโยคใหม่ของเขา ก็จะได้เป็นว่า he is strong he is เห็นไหมคะ เขาก็เอาไอ้ he is ตัวนี้แหละมาเหมือนเดิมใช่ไหม he is strong เห็นไหมคะ ก็เอาไอ้ strong ตัวนี้มาเหมือนเดิม but silly อ่า เห็นไหมคะ อันไหนบวก อันนี้ใช่ไหมคะ บวกก็คือเขาเป็นคนแข็งแรง ก็คือเป็นบวก แต่เขาโง่ โง่คือต้อง คือสิ่งอะไรที่ที่ที่ฟังแล้วไม่ไม่โอเคนะคะ เขาเรียกว่ามันเป็นคำที่ลบเนาะ อ่า เป็นลบ เห็นไหมคะ ถ้ามีคำว่า but เนี่ยเข้ามาเนี่ย แปลว่าสองสิ่งเนี้ยต้องมีอันไหนบวกอันไหนลบ แต่ถ้าเป็น and หน้า and หลัง and จะต้องเท่ากัน เห็นไหมคะ พูดได้นะ ฉันก็พูดได้นะ ถูกต้องไหมคะ อ่า ต่อไปเลยนะคะ and อ่า เมื่อกี้ที่สอนไปใช่ไหมคะ หน้า and หลัง and จะต้องเท่ากัน เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ อ่า ส่วน but อันนี้ทบทวนให้นิดเดียว ก็จะไปเลยนะจ๊ะ อ่า and เมื่อกี้นะคะ แปลว่าและหรือกับ ใช้เชื่อมประโยคที่มีความคล้อยกัน เห็นไหมคะ and Off and ตุตุ้มนะคะ Off and ตุ้มเป็นสองคน work in distance English uh, education is institute ทำงานที่สถาบันการศึกษาทางไกลนะคะ ก็คือใช้เชื่อมกัน ใช้สองคนนี้ เขาอาจจะเขียนแบบ Off works in เขาก็พูดประโยคเหมือนกันถูกไหม แล้วก็ตุ้ม works in distance education institute เขาก็พูดประโยคเดียวกัน แปลว่าสองคนเนี้ยทำงานที่เดียวกัน เขาก็ออกมารวมกันได้ ถูกไหมคะ คล้ายๆประโยคที่เราทำเมื่อกี้ อ่ะ ลีกแล้วนะเนี่ย ต่อมา but แต่ แต่เนี่ยใช้เชื่อมความขัดแย้ง อย่างเช่น that house is old but strong บ้านฉันนะบ้านหลังเนี้ยมันเก่านะ บ้านบ้านหลังนั้นดิ บ้านหลัง บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนั้น เอ่อ that ตรงนี้เขาน่าจะเขียนผิดนะคะ That house is old old แปลว่าบ้านหลังนี้ อ่า บ้านหลังนั้นนะคะ มันเก่า อ่า มันเก่าต้องเป็นอะไรคะ ลบ but strong แปลว่าบวก ใช่ไหมคะ เหมือนที่ครูบอก เชื่อมความขัดแย้ง แต่ถ้าเป็น and หน้า and หลัง and จะต้องเท่ากัน ใช่ไหมคะ อ่า หน้า and หลัง and ต้องเท่ากันนะคะ อ่า โอเค ต่อเลย or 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 นั่นเองนะคะ แปลว่า หรือใช้เชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนเช่น Do you want coffee or me? อ่ะต้องการฉันหรือต้องการ coffee หรือเกิหรือว่าฉันดีคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนที่เขาเล่นกันเนาะใน Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างเขาบอกว่า What would you like coffee or tea? อ่ะ or tea นะคะ ไม่ใช่ or me. What would you like coffee or tea? คุณต้องการอะไรคะ กาแฟหรือชาดีนะคะ คือมีให้เลือกสองอย่าง คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ คุณอย่ามาเลือกสองอย่างนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ นี่คือ or เนาะ ต่อมาเลย both dot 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 and ทั้งและนะคะ อ่า แปลว่าสองอย่างนี้ถ้า both แปลว่ามันต้องมีสองอย่าง both อ่ะ เรามาดูประโยคกัน both boys and girls learn English อ่า ทั้งเด็กผู้หญิงทั้งเด็กผู้ชายพวกเนี้ยเขาเป็นยังไงคะ เขาเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ อ่ะ หรือจะเป็น อ่า อ่ะ ข้อสอง it is both pretty and clever เป็นไงคะ สองอย่างนี้ต้องเหมือนกันนะคะ คือเขาเป็นคนที่ทั้งน่ารักแล้วก็ฉลาดใช่ไหมคะ อ่า ไอ้พวกนี้นะคะ การใช้ both เนี่ย ถ้าจะบวกก็คือบวกไป บวกไปด้วยกัน ถ้าจะลบ ก็ต้องลบ ไม่มีแยก ฉันบวก เธอลบ เธอลบ ฉันบวกนะคะ ก็คือจะเหมือนก็เหมือนกันไปเลยนะคะ จะต่างก็ต่างกันให้มันเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือบวกก็บวกลบก็ลบไปเลย โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไป Either either or จริงๆเนี่ยมันมีเพลงนะคะอ่าถ้าใครอยากได้เดี๋ยวต้องแชทมานะ เดี๋ยวครูส่งให้เนาะอ่า either or either or แปลว่า ไม่อย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งอะเออ แต่เธอจงเลือกสักอย่างสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ either dot dot or ใช่ไหมคะอ่าประโยคว่า either me or you should telephone to the director ไม่ฉันก็คุณอะต้องไปหาผู้อำนวยการ วันนี้ต้องไปหาผอนะอ่าก็คือต้องใส่อันไหนอันหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแบบ ไม่ใครก็ใครอะนะ ดูข้อสอง Dan begins either the dot dot reading or writing English tomorrow. Dan จะเริ่มอ่านหนังสือนะคะ เนี่ย be begin begin แปลว่าเริ่มต้น Dan เขาบอกจะเริ่มอ่านหนังสือ ไม่ก็จะเขียนนะคะ เขียนภาษาอังกฤษนี่แหละ พรุ่งนี้นะคะ อ่า ก็คือต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเอง ต่อมา neither neither nor neither dot dot nor แปลว่าไม่ทั้งสองอย่าง คือฉันไม่เลือกสักอย่างนะคะ หรือไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะคะ เขาบอกว่า this man is neither rich nor clever เป็นไงคะ this man คนนี้ไม่รวย แล้วก็ไม่ฉลาดเลย neither นะคะ แปลว่าไม่เนาะ nor ก็แปลว่าไม่นะคะ ถ้าเห็นสองคำนี้ แปลว่าประโยคนั้นคือประโยคปฏิเสธ เหมือนที่ครูเคยสอนไป ถ้าเขาถามว่าตัวไหนคือประโยคปฏิเสธนะคะ ถ้าเราเจอในข้อสอบนี่เลย เจอคำนี้ ก็แปลว่าไม่นะคะ ถ้าเจอคำพวกนี้นะ แปลว่าไม่ทันทีนะคะ neither nor เนี่ย this man is neither rich or clever ผู้ชายคนนี้คือเขาไม่รวยอ่ะ แล้วก็ไม่ฉลาดเลยอ่ะ อ่า หรือจะเป็น Pan will neither live nor work in Bangkok เป็นไงคะ อ่า ป่านนะคะ บอกป่าน ป่านจะไม่มีวันอยู่หรือทำงานในกรุงเทพเลยนะคะ ต่อมา not on not only dot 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 but also แปลว่าไม่เพียงจุดๆๆแต่จุดๆๆด้วย โอ้โห ยาวมาก เรามาดูกัน ให้กระชับกระชับเนาะ Not only อ่า อ่ามาดูนะคะ not only man but also woman could be the prime minister นะคะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้ชายเท่านั้น ผู้หญิงก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยไง not only แปลว่าไม่เพียงแต่ผู้ชายนะ but also ผู้หญิงอ่ะ could be the prime minister นะคะ หรือจะเป็นข้อนี้อ่านมาดูใหม่ not only you ไม่เพียงแต่คุณอะ but also เขาอ่ะก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือเช่นเดียวกันเนี่ย he hasn't he has not read the book yet yet คำนี้นะคะ แปลว่ายังไม่ได้อ่านเลยไม่ได้อ่านเลยสักหน้าเลยเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้ วันนี้ก็เยอะเยอะจริงๆเนาะ เอาเป็น อ่ะ ขอแบบฝึกหัดสองข้อนี้พอเนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ข้อแรกเขาถามว่า อ่ะ ดูก่อน เวลาการทำข้อสอบเนาะ เขาถามว่า อ่าคำสั่งก็คือ choose the best answer เวลาเป็นข้อสอบ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดใช่ไหมคะ อ่าดู if แปลว่าถ้า เขาถาม if you want to ask about your friend's health health คำนี้นะคะ แปลว่าสุขภาพนะคะ สุขภาพ อ่าถ้าคุณจะถามเกี่ยวกับสุขภาพของเพื่อนคุณ คุณจะต้องพูดว่ายังไงนะคะ ข้อหนึ่ง where do you live ข้อสอง how do you do ข้อสาม what do you do หรือข้อสี่ how about you อ่าถ้า where do you live ไม่ใช่แล้ว จะถามสุขภาพใช่ไหมคะ ต้องมีคำว่าอะไรเอ่ย ถ้า how do you do เนี่ย จะต้องมีคนตอบว่า how do you do ใช้กับการถามครั้งแรก ถ้าเป็น what do you do อ่า อันนี้น่าสน แต่ถ้า how about you แล้วคุณล่ะ อ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อ่า ข้อนี้ตอบข้อ C ข้อสุดท้าย you accidentally slip step on someone's foot foot you blame yourself ต้องพูดว่าไง อ่า ข้อนี้เคยออกข้อสอบนะคะ ของกศนนั่นเอง เขาบอกว่า คือคุณเกิดอุบัติเหตุกระทันหันฮะ เออ คุณไปเหยียบเท้าของอีกคนนึงอ่ะ อ่า แล้วคุณอาจจะต้องตำหนิตัวเองว่ายังไง หนึ่ง how comes clumsy of me ทำไม ทำไมฉันซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย หรือ B that's not my fault มันเป็นความผิดของฉันเองค่ะ หรือ C I'm sorry หรือ D thank you คุณจะต้องพูดว่าไง คุณจะต้องตำหนิตัวเองว่ายังไง อ่า อ่า ข้อนี้นะคะ จะต้องตอบว่า how clumsy of me ทำไมฉันซุ่มซ่ามอย่างนี้นะคะ โอเค โห วันนี้ก็สุดยอดมาก คือถ้าใครมาดูมาถึงตรงนี้นะคะ คือสุดยอดจริงๆเนาะ ยังไงก็ทบทวนกันนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามครูได้ หรือสอบถามครูประจำกลุ่มได้นะคะ วันนี้ก็ goodbye.